สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่จีนนะครับ หรือวันตรุษจีน ผมก็ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ กงสีฟ้าไช่ มั่งคั่งร่ำรวยตลอดปีนะครับ รวมไปถึงมีความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดทั้งปีนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสินเหนียไฟเลอร์ขอให้พี่น้องเชื้อชนไทยเชื้อสายจีน มีแต่ความสุข และวันตรุษจีนตลอดปี สองห้าหกหก ครับ
สวัสดีครับ จื่อหนินปู่ปู้เก้าซึ่งตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
ซินเจียอยู่อีซินนิวหัวชัย เนื่องด้วย ได้ครบรอบวาระ คล้ายกับวันตรุษจีนซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของ ชาวจีน ขออำนวยอวยพรให้ พี่น้องชาวไทย เชื้อสายจีนทุกท่านในเมืองปัตตานี จงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำมาค้าขาย เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป
สวัสดีครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตรุษจีนปีนี้ตรงกับ ปีกระต่าย ขอให้พี่น้องทุกท่าน มีความสุข มั่งคั่ง โชคดีร่ำรวยตลอดปี